ดีคุณพ่อคุณแม่ซีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับไม่ท่วมอยู่ไปนะครับไม่ท่วมอยู่ไปนะครับ น้ำตามาข้างหน้านะครับน้องก็ไม่เปียกเท่าไหร่นะครับ แต่ตกหนักมากนะครับ นี้ไม่ท่วมก็อยู่ไปนะครับ ตกมาได้10 กว่านาทีแล้วนะครับ ให้ดูว่าฝนตกหนักนะครับ เป็นเวลา10 กว่านาทีแล้วนะครับ เริ่มซาบ้างแล้วนะครับ โอ้น้องครีมยืนงงเลยครับ น้องครีมก็ไม่ได้เปียกฝนนะครับ เปียกก็เปลี่ยนเป็นทางคุณแม่นะครับเนื่องจากว่าฝนสาดมาข้างหน้านะครับ ก็ดีใจนะครับ เราจะได้มีบ้านอยู่ไม่เปียกฝนนะครับ อาจจะเชือดใหญ่อาจจะมีสาดหน่อยนะครับ โอ้ฝนตกหนักลมแรงนะครับ นี่ก็เริ่มซาลงแล้วนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับอย่างนี้เลยนะครับเป็นเวลาขนาดนี้เลยนะครับ นี่ก็เริ่มจะซาซาบ้างแล้วนะครับ ก็ทำคลิปวิดีโอให้ดูนะครับเนื่องจากว่าเราปิดสัญญาณเน็ตการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหมดแล้วนะครับ จะเริ่มหยุดแล้วนะครับ ไม่ท่วมก็อยู่ไปนะครับปีนี้นะครับ ตกขนาดนี้แล้วนะครับ ดูน้ำนะครับก็กระพือได้นะครับมีทั้งลมมีทั้ง ฝนนะครับ ขวานไม่ขวานก็ยังหนาวอยู่เลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศในบ้านน้องครีมนะครับฝนตกนะครับ สาวน้อยก็ง่วงๆแล้วนะครับ ฝนเทมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ หลบฝนนะครับ มีทั้งลูกพ่อควานแล้วก็มีทั้งแม่แก่นนะครับสวัสดีครับ อาจจะมืดนะครับมองไม่เห็นนะครับ โอ้บรรยากาศรอบๆนะครับ น้องช้างก็ไม่ได้วิ่งเล่นอะไรนะครับก็อยู่แบบสงบนิ่งนะครับ นี่ก็จะถ่ายคลิปเป็นทำคลิปสั้นๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะครับ ฝนตกไม่หยุดนะครับ ลูกสาวแม่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ ยังโอเคอยู่นะครับ มาอีกแล้วนะครับมาเป็นระลอกเลยนะครับ แล้วก็จะอยู่ในเต็นท์นี้นะครับ เนื่องจากว่าฝนสาดก็ อาจจะ บังฝนได้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ น้องครีมเบอร์ดี้ อันนี้จะเป็นโดโด้ลินลินไอโดโด้กับพี่แป้งนะครับเกี่ยวกันอยู่นะครับ ฝนไม่ยอมหยุดเลยนะครับ เข้าไปปาเกือบ20กว่านาทีแล้วนะครับ 14-15 นาทีได้แล้วนะครับตอนนี้ เด็กๆในบ้านก็ไม่ตื่นเต้นนะครับก็ดีใจนะครับโอเคอยู่นะครับ ไปได้15 นาทีแล้วครับ ฝนตก ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลยนะครับ รอบๆบ้านก็มีน้ำขังเลยนะครับ แต่จะได้วิทน้ำกันอีกนะครับพรุ่งนี้หรือว่าคันนาจะ พังอีกก็ยังไม่รู้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ตัวกับน้องครีมก็ โอเคอยู่นะครับ ก็ไม่เปียกฝนนะครับ เปียกก็เปียกไม่เยอะนะครับ ถ้าว่าสาดมา ทางช้างใหญ่อยู่ตรงนี้ก็จะเปียกนะครับ หรือสาดมาทางน้องครีมก็จะเปียกนะครับ แต่วันนี้สาดมาข้างหน้านะครับ ก็เลยไม่เปียกถึงข้างในนะครับ ก็ นี่ก็ถือว่าเป็น ก็ยังโอเคอยู่นะครับวันนี้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ